พนิดาค่ะ ชื่อเล่นชื่อแก้มค่ะ วันนี้มาตัดไหมค่ะ
คุณแก้มทำอะไรไปบ้างครับผม
มีทำจมูกอย่างเดียวค่ะเสริมใหม่ค่ะ
ทรงที่เลือกไปเป็นทรงอะไรครับ
เป็นทรงบาร์บี้ค่ะ แล้วก็บอกคุณหมอเพิ่มเติมค่ะว่าอยากได้โด่งมากน้อยแค่ไหนค่ะ คุณหมอก็แนะนำค่ะ แบบไหนเหมาะกับเราค่ะ ประทับใจมากค่ะ รู้สึกว่าหลังทำไม่มีอาการบวมหรือว่าช้ำมากค่ะ แค่ตอนนี้รอยุบนิดหน่อยค่ะ
น้องแก้มทำไปแล้วไม่บวมไม่ช้ำเลย ถูกใจไหมเอ่ยส่ง
ถูกใจมากเลยค่ะ ไม่ได้โด่งเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดูเหมือนไม่ได้ทำ
ตามความต้องการเลยเนาะ
ใช่
แต่ปกติแล้วอ่ะจมูก3-6 เดือนถึงจะเริ่มรัดแกนนะคะ
ทำกันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณนะ น่ารักมาก ขอบคุณมากนะคะ